iPhone SE Plus อาจเปิดตัวปีนี้ มาพร้อมจอใหญ่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว มีปุ่มสแกนนิ้ว Touch ID พร้อมชิปตัวแรง Apple เอ สิบสี่ หรือ iPhone หก เอส iPhone SE รุ่นแรกอาจไม่ได้อัปเดต iOS 15 ข่าวดี Apple ประกาศเปิดให้บริการ ECG ทางการในประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า หลังจากที่ Apple ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง หรือ iPhone SE สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นการสานต่อมือถือจอเล็กสเปคแรงอีกครั้ง หลังจากที่เคยเปิดตัวไปครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเซอร์ไพรส์อาจไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราอาจจะได้เห็น iPhone SE Plus เปิดตัวให้เราเห็นด้วย at a apple underscore lab แหล่งข่าวรายหนึ่ง เปิดเผยให้ทราบว่า Apple มีแผนเปิดตัว iPhone SE Plus อย่างเป็นทางการในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมาพร้อมกับจุดเด่นด้านหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ที่ยังคงมีปุ่ม Touch ID ที่หลายคนคุ้นเคยเช่นเดิม พร้อมดีไซน์ใหม่ที่เปลี่ยนไปจาก iPhone แปด Plus ด้านประสิทธิภาพการทำงาน แหล่งข่าวระบุว่า iPhone SE Plus จะอัปเกรดไปใช้ชิปเซ็ตตัวแรงของ Apple อย่าง เอ สิบสี่ Bionic ซึ่งเป็นชิปเซ็ตตัวเดียวกันกับที่ถูกใช้บน iPhone สิบสอง Series พร้อมบอดี้ที่มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร เป็นเวลานานสูงสุด สามสิบ นาที ส่วนกล้องถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องหลังเดียว ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ที่รองรับการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ โอ ไอ เอส และรองรับ Smart เอช ดี อาร์ ในส่วนของราคาตามรายงานระบุว่า iPhone SE Plus จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกัน โดยเปิดราคาวางจำหน่ายที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น ส่วนรุ่นท็อปจะเปิดราคาวางจำหน่ายที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สาม เฉดสีได้แก่ สีดำ สีแดง สีขาว ข้อมูลจาก at a apple underscore lab ครั้งนี้ค่อนข้างสอดคล้องกับข้อมูลจากหมิงถือกวะที่ระบุว่า iPhone SE จะมีรุ่นขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และใช้หน้าจอแบบ แอล อี ดี ไม่ใช่หน้าจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกับ iPhone รุ่นท็อปเพื่อช่วยให้ราคาวางจำหน่ายถูกลง รวมทั้ง iPhone รุ่นดังกล่าวจะไม่รองรับ ห้าจี แต่อย่างใด ซึ่งจะชูจุดขายหลักด้วยชิปเซ็ต เอ สิบสี่ แต่อย่างไรก็ดี ข้อมูลดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องติดตามกันต่อไป ที่มากิชิน่าไอแคริฟาย หรือ iPhone หก เอส iPhone SE รุ่นแรกอาจไม่ได้อัปเดต iOS สิบห้า ด้าน iPhone เจ็ด ยังได้ไปต่อ นอกเหนือจาก iPhone 13 หรือ iPhone 12s ที่เตรียมจะเปิดตัวให้เห็นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ในปีนี้จะมีการเปิดระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดอย่าง iOS ห้า ให้เห็นอย่างเป็นทางการด้วยในช่วงกลางปี แต่ดูเหมือนว่า iPhone รุ่นเก่าบางรุ่นอาจไม่ได้อัปเดต iOS สิบห้า ก็เป็นได้ครับ มีข่าวลือว่าระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้า ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ทาง Apple จะเลิกสนับสนุน iPhone รุ่นเก่าบางรุ่น คาดว่าน่าจะเป็น iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus และ iPhone SE รุ่นที่ หนึ่ง สื่อจากฝรั่งเศสอย่าง iPhone Soft ได้ทำการเผยข้อมูลเกี่ยวกับ iOS สิบห้า เอาไว้ว่า iPhone ทุกรุ่นที่มาพร้อมกับชิป เอเก้า จะไม่สามารถติดตั้ง iOS สิบห้า ได้ ซึ่งหมายความว่า iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus และ iPhone SE รุ่นที่ หนึ่ง iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus ได้รับการเปิดตัวเมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันสิบห้า และวางจำหน่ายในปี สองพันสิบห้า ซึ่งมีอายุกว่า ห้า ปีแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจที่ทาง Apple จะไม่ให้การสนับสนุน iPhone หก เอส และ หก เอส Plus ต่อบน iOS สิบห้า หากข่าวลือนี้เป็นจริง iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus จะสามารถอัปเดต iOS สิบสี่ ได้เป็นเวอร์ชันสุดท้าย iOS สิบห้า จะสามารถใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ของ Apple ที่มาพร้อมกับชิป เอสิบ Fusion หรือใหม่กว่า น่าจะหมายถึง iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus หรือ iPhone รุ่นใหม่กว่า จะยังคงได้รับการสนับสนุน iOS สิบห้า จาก Apple ต่อ ส่วน iPod Touch รุ่นที่ เจ็ด ที่มาพร้อมกับชิป เอสิบ Fusion ก็อาจจะได้รับการอัปเดตเป็น iOS สิบห้า เช่นเดียวกันสำหรับ iPad ที่คาดว่าจะไม่รองรับการอัปเดต iPadOS สิบห้า ในครั้งนี้ น่าจะมี iPad mini รุ่นที่ สี่ iPad Air รุ่นที่ สอง iPad Air รุ่นที่ ห้า ที่มาพร้อมกับชิป เอแปด เอแปด เอ็กซ์ และ เอเก้า ส่วน iPad ที่คาดว่าจะได้ไปต่อใน iPadOS สิบห้า จะมีด้วยกันดังนี้ iPad Pro รองรับการอัปเดตทุกรุ่น iPad Air จะต้องเป็น iPad Air รุ่นที่ สาม หรือใหม่กว่า iPad mini จะต้องเป็น iPad mini รุ่นที่ ห้า หรือใหม่กว่า iPad จะต้องเป็น iPad รุ่นที่ หก หรือใหม่กว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เว็บไซต์จากประเทศอิสราเอลอย่าง The Verify ได้กล่าวเอาไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ว่า iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus และ iPhone SE รุ่นที่ หนึ่ง จะไม่ได้รับการสนับสนุน iOS สิบห้า จาก Apple ที่มา MacRumors ข่าวดี Apple ประกาศเปิดให้บริการ ECG ทางการในประเทศไทย รองรับ Apple Watch Series สี่ ห้า และ หก ที่อัปเดต iOS สิบสี่จุดสี่ และ watchOS เจ็ดจุดสาม ตัวเต็ม Apple Watch Series สี่ ห้า และ หก ในประเทศไทยจะสามารถใช้งานแอป ECG ได้เมื่ออัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดสี่ และ watchOS เจ็ดจุดสาม โดยคุณสมบัติดังกล่าวถือเป็นผลิตภัณฑ์แบบจำหน่ายโดยตรงถึงลูกค้าชิ้นแรกที่ช่วยให้คุณลูกค้าสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจจากข้อมือของตัวเองได้รวมถึงบันทึกจังหวะการเต้นของหัวใจเมื่อลูกค้ามีอาการเช่นหัวใจเต้นเร็วหรือเต้นข้ามจังหวะซึ่งล้วนเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับแพทย์ นอกจากนี้คุณสมบัติแจ้งเตือนจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอบน Apple Watch Series สาม และใหม่กว่ายังคอยตรวจจับจังหวะการเต้นของหัวใจอยู่ในเบื้องหลังเป็นระยะระยะและแจ้งเตือนหากตรวจพบว่าจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอนั้นอาจเป็นสัญญาณของภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว เอ ฟิบ ในวันนี้แอป ECG และคุณสมบัติแจ้งเตือนจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งประเทศไทยแล้วโดยจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ประเภทคลาสหนึ่งแอป ECG และคุณสมบัติแจ้งเตือนจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถระบุสัญญาณของภาวะ เอ ฟิบ ซึ่งเป็นจังหวะการเต้นของหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอที่พบได้บ่อยที่สุดและหากไม่ได้รับการรักษาภาวะ เอ ฟิบ อาจนำไปสู่อาการเส้นโลหิตในสมองแตกซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่พบบ่อยที่สุดเป็นอันดับสองของโลก แอป ECG ขั้วไฟฟ้าในผลึกบนฝาหลังรวมถึงใน Digital Crown ของ Apple Watch Series สี่ ห้า และ หก จะทำงานร่วมกับแอป ECG เพื่อให้ลูกค้าวัด ECG ได้คล้ายกับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบจุดเดียวโดยที่ผู้ใช้สามารถวัด ECG ได้ทุกเมื่อเพียงแค่เปิด ECG บน Apple Watch Series สี่ ห้า และ หก แล้วใช้นิ้วแตะบน Digital Crown ค้างไว้ และเมื่อผู้ใช้แตะ Digital Crown จะทำให้ระบบครบวงจรและมีการวัดสัญญาณไฟฟ้าจากหัวใจ จากนั้นเมื่อครบ สามสิบ วินาทีจะมีการจัดประเภทจังหวะการเต้นของหัวใจเป็นภาวะ เอ ฟิบ จังหวะไซนัส อัตราการเต้นของหัวใจช้าหรือเร็ว หรือไม่สามารถสรุปผลได้ นอกจากนี้ค่าทั้งหมดที่บันทึกไว้รวมถึงการจัดประเภทที่เกี่ยวข้องและอาการที่ระบุไว้จะได้รับการจัดเก็บอยู่ในแอปสุขภาพบน iPhone อย่างปลอดภัย โดยที่ผู้ใช้สามารถแชร์ผลลัพธ์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ กับแพทย์ได้ การแจ้งเตือนจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอ คุณสมบัติการแจ้งเตือนจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอ ใช้เซ็นเซอร์วัดหัวใจแบบ optical บน Apple Watch Series สาม และใหม่กว่า เพื่อตรวจสอบจังหวะการเต้นของหัวใจของผู้ใช้อยู่เบื้องหลังเป็นระยะระยะ เพื่อหาสัญญาณของภาวะ เอ ฟิบ และแจ้งเตือนให้ผู้ใช้เมื่อพบจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอ จากการตรวจจังหวะการเต้น ห้า ครั้งภายในระยะเวลา หกสิบห้า นาทีเป็นอย่างต่ำ ความสามารถของแอป ECG ในการจัดประเภทค่า ECG เป็นภาวะ AFib และจังหวะไซนัสอย่างแม่นยำ ได้รับการตรวจสอบยืนยันในการทดลองทางคลินิกกับผู้เข้าร่วมประมาณ หกร้อย คน โดยมีการเปรียบเทียบการจัดประเภทจังหวะการเต้นจากการวัด ECG แบบมาตรฐาน สิบสอง จุด โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ กับการจัดประเภทจังหวะการเต้นจากค่าที่วัดด้วย ECG ในเวลาเดียวกัน และจากการศึกษาพบว่าแอป ECG บน Apple Watch มีความไวในการจัดประเภทภาวะ AFib อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และมีความจำเฉพาะในการจัดประเภทจังหวะไซนัสอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าบันทึกที่สามารถจัดประเภทได้ โดยในการศึกษาดังกล่าว มีค่าบันทึกที่สามารถจัดประเภทโดยแอป ECG ได้ แปดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาคุณสมบัติแจ้งเตือนจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอใน Apple Heart Study ซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่า สี่แสน ราย จึงทำให้ Apple Heart Study เป็นการศึกษาเพื่อคัดกรองเกี่ยวกับภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และยังเป็นการทดลองด้านหัวใจและหลอดเลือดที่ใหญ่ที่สุดจนถึงปัจจุบันอีกด้วย ลูกค้าสามารถเปิดใช้คุณสมบัติด้านหัวใจใหม่ๆเหล่านี้ได้ โดยทำตามขั้นตอนในหน้าจอ ซึ่งจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ที่สามารถใช้คุณสมบัติเหล่านี้ได้ สิ่งที่คุณสมบัติเหล่านี้ทำได้ และทำไม่ได้ ผลลัพธ์ที่ผู้ใช้อาจได้รับ วิธีตีความผลลัพธ์ดังกล่าว พร้อมด้วยข้อควรปฏิบัติที่ชัดเจน ในกรณีที่ผู้ใช้เกิดอาการที่จำเป็น ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ในทันที ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ สวัสดีครับ